สายฝนชีช้าง ในดุจอัปสรคุณพลอยน้องสาวคุณเพชรมาพร้อมความดุเด็ดขาดมาดผู้นำนะคะ เรื่องนี้ต้องขยี้ติ๊ต๊ะ ชญานิศซึ่งบอกว่าเป็นบุคลิกที่ต่างจากตัวจริง และเป็นสิ่งที่ท้าทายที่สุดด้วยค่ะ
ด้วยความที่คุณพลอยเขาจะ เป็นคนที่อกผายลายพือ แล้วเราเล่นแต่ซนๆมาตลอดอะไรเงี้ยก็เลยแบบว่าติดความซน ใช่ก็เลยต้องปรับบุคลิกให้แบบมีความสง่างามมากขึ้นก็จะนิ่งๆแบบเชิดๆมีความดุด้วย เราก็ไม่ใช่คนดุค่ะ <laughs> เสียงแข็งเสียงแข็ง ดุไหมก็คิดว่าคงเป็นไปตาม อารมณ์ ตามเรื่องราวแต่ถ้าเวลาอยู่กับครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบมีความเล่นมีความแบบ งองแงงนิดหน่อยอะไรประมาณนี้ พูดให้ฉะฉานขึ้นนะคะมีความมั่นใจเพราะว่าคนมั่นใจเนี่ยจะพูดแบบ เขาจะมีจังหวะแล้วก็เป็นคำพูดที่คม ซึ่งตาไม่มีซึ่งตาไม่มี <laughs> ก็อย่างเช่นถ้าสมมติว่าเราจะอย่างซีนแรกที่เปิดตัวไปเลย เราเถียงกับพี่ชายเรื่องที่แบบเอ้ยทำไมถึงจะซื้อที่ดินเยอะขนาดนั้นอะไรเงี้ยเราก็ต้องมีข้อมูลในหัว แล้วเราต้องมั่นใจในแบบข้อมูลของเราว่าแบบเอ้ยทำไมถึงทำแบบนี้ล่ะไม่ปรึกษากันก่อนหรอ เราใช่ ก็เลยแบบ คิดว่าเขาเป็นคนที่ มีคำพูดที่แบบชัดเจน คนจะต้องฟังเขา ใช่
แบบนี้เรียกว่าเล็กพริกขี้หนูค่ะ แต่ดุขนาดเนี้ย คุณพลอยแทบจะเป็นพี่ใหญ่ของจุฑาเทพ แทนคุณเพชรแล้วนะคะ เรื่องนี้ต้องขยี้กับสายฝนชีช้าง